โอ้น้ำลายแตกหอม
ต้องบักกอกต้องบัก
อืมเป็นตาแซ่บอะ
มันดูพี่พี่น้อง อีปูนะดอง ไป มาเด้อจ้ะ ตำ กุ้งกับปลาหมึกอีกแล้วพี่น้อง จ๋า ตัวซอยอีกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เจ้าบริวารบ่
กินผักบุ้งอร่อยไหมคะ
ไหนเอามาเอามาโชว์พี่ๆเหรอไหนนิวกินโชว์สิลูก กินโชว์สิโอ้โห กินผักบุ้งแล้วลูกอ๋ออร่อยไหมคะลูก อร่อย พี่น้องไป